ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่บ้านลุงพลนะครับ มีทัวร์คันใหญ่เลยครับ ทัวร์ลงครับ ทัวร์มาลงบ้านลุงพล โอ้ครับ มาได้ใส่เนาะแม่
มาจากกระนวนจ้า
โอ้กระนวล
แล้วเราป้าแตนเด้
มาจากกระนวลนะครับ กระนวลใช่ไหมครับ
กระนวลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเจ้าคุณนะ
มาจากกระนวลขอนแก่นนะครับแม่
จ้ากระนวล
อยู่บ้านไหนครับกระนวล
อำเภอกระนวล
อยู่ใน
หนองซา
หนองซา
ตำบลน้ำอ้อม
ทางไปอันซ้ำสูงเลยเนาะบ้านหนองซา
ไปออกจากกระนวล
เชียงยืน
สูงไปเลย
ทางไปเชียงยืน
นี่หนองซาอยู่ฝากกระนวลนะทาง
เอออยู่สายมือ
จ้ะ
หูจักอยู่หูจัก
อยู่บ้านใด
ผมอยู่อุดรครับ
นั่นเด็กแม่เก็บขยะอยู่นั่น
FC ครับจากขอนแก่นครับ
พี่นั่งมาทายทีนะเห็นหมดเอาได้หมดไปเดี๋ยวนี้มาจากกระนวล ไปเอาบนไปไหน สิไปพาป้า อำเภอแก่ จ้ะ กลับบ้านแก่
ทัวร์ลงครับวันนี้ทัวร์คันใหญ่ มาให้กำลังใจลุงพลนะครับ มาจากกระนวนครับบ้านหนองซา
บ้านน้องซ่า
หนองซาหนองซา
ตำบลน้ำอ้อมตะกี้ตำบลหนองกุงไง
ตำบลน้ำอ้อม อืมครับ
เห็นมาเห็นมา ใช่ครับมาแต่เช้าเลย
เราเห็น
สวัสดีครับสวัสดี
หล่อทั้งคู่ครับหล่อทั้งคู่
ไปซะเด้อผู้นั้นไปซะไป
<laughs>
ไปน้องว่าไปได้น้องโอเค
จะพากันไปใส่ต่อ ฮะ เอาน้ำไปน้ำเนื้อน่ะ เอาสิไปถวายวัดบอก เอาไปจะซิกแพ็กก็ได้ เอาไปจะซิกแพ็กถวายวัด
ดีใจดีใจ FC ดีใจมากครับ
ดีใจ มาแต่เช้าแล้วครับสวัสดีครับผมมาแต่เช้า ไม่ได้ไลฟ์สด ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเอาครับเมื่อเช้าก็ไปให้
ยาย
ยายอุ่นเนาะยายอุ่นยายกลม
ยายอุ่นยายกลมทวดเข็มทวดนอม
ไปกับพี่เอ็มตอนเช้าครับเมื่อเช้าเนี่ยครับ
จ่าเอ็มจ่าเอ็ม
จ่าเอ็มนะ
<laughs> กระนวนครับ กระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะครับ ลุงพลก็ บริจาคน้ำต่อนะครับ ไปทำบุญต่อครับครับ
ครบยังครบจุดหรือยัง
ลุงพลบริจาคน้ำไปทำบุญต่อนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับลุงพลมารอส่งเลยนะครับ
ระวังลื่นระวังลื่น
นี่นะครับ ป้ายขอนแก่นเลยนะครับนี่ครับป้ายขอนแก่นเราเลยนี่ครับ
ลุงพลก็มาส่งขึ้นรถนะครับ พร้อมกับน้ำหลายแพ็คเลยนะครับ